สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละ2รอบนะครับรอบเช้า 9:30 นกับรอบบ่ายบ่ายโมงตรงนะครับสำหรับรอบเช้าก็ออกไปแล้วนะครับผ่านนะครับให้เด่นนะครับให้ดูให้พยายามดูเด่นบนนะเด่นบนนะครับ รอบที่แล้วให้2 3 4 5ไปเน้นผิดตัวไปเน้น3 4 5มันมา2นะครับให้ดูให้ดีนะครับชอบตัวไหนก็จัดไปเลือกผิดก็ผิดเลยนะ เลือกไม่ผิดก็เฮงๆประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะเด่นนี่ที่จะให้เนี่ยเป็นเด่นเน้นบนนะครับให้ดูเลยดีนะครับเด่นเน้นบนนะส่วนมากมันจะมาบนนะครับให้จับไล่เลยนะครับล่างก็ ถ้าเกิดใครอยากจะไปล่างด้วยก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับขอให้ใคร ได้เด่นอะไรมาก็มาจับชนใส่กันนะครับตรงกันก็จัดเลยนะครับประมาณนี้นะครับวันนี้มีอะไรบ้างเราก็มาชมกันเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮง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 นะครับ รอบบ่ายนะครับนี่นะบ่ายโมงตรงนะครับบ่ายโมงตรงนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งยังไม่ทำอะไรเลย แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังไม่เขียนอะไรเลย โอ้ สักครู่สักครู่ นึกว่าทำแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะครับ27 กุมภาพันธ์ เอา กุมภาพันธ์ 2567นะครับ มาดูพร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับ ดูพร้อมๆกันนะครับ หุ้นนะครับ หุ้นนิเค อิ บ่ายนะครับบ่ายนะ เด่น เน้นบนนะครับบนนะ เด่นเน้นบนนะครับ มี8901นะครับ8901ขอเลือกที่901นะครับใครชอบด้วยก็จัดไปใครชอบ8ไม่ใช่8มาล่ะรอบที่แล้ว2 3 4 5ไปเน้น3 4 5มา2นู่น รอบนี้ขอให้มาตรงๆนะฮะมาครับ8นะครับ เอา ทำผิดอีกละ901ไปพิมพ์8 901คู่กับ2 3 4 5 6ครับ2 3 4 5 6นะครับเราก็มาจับคู่คราวนี้1 2 2 1 1 3 3 1 1 4 4 1 5 5 1 1 6 6 1นะครับ0 2 2 0 0 3 0 0 4 4 0 0 5 0 0 6 6 0นะครับ ส่วน9นะครับ9ตัวเด่นสุดนะ9คู่กับ4 5 6เหมือนกันนะครับ4 5 6นะส่วนชุดวินนี่ก็เหมือนกันนะครับ2 3 4 5 6ขอเลือกเป็น1แล้วกันนะครับวินนะ วินนะครับตามนี้นะครับ มาดูคราวนี้ มาดูเด่นเน้นบนนะครับเด่นเน้นบนนะ ตามนี้คู่ของเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับคู่ของเขานะ เราเน้นที่4 5 6เราก็มาดูที่สาย4 5 6นะครับนี่อยู่ตรงนี้คือเด่นนะครับ14 15 16 04 05 06 94 95 96ถ้า8มาก็84 85 86นะครับตามนี้นะครับ9นี่เป็นขอเลือกให้เป็นเด่นสุดนะครับส่วนชุดวินนะครับวินตามนี้นะครับ มาดูใกล้ๆที่คราวนี้ ครับ เด่นอยู่ตรงนี้นะครับแต่มันก็เด่นหมดนั่นแหละแต่ว่าเราจะเลือกถูกหรือเปล่า รอบที่แล้วเลือกผิด นี่หยุดเอา อยู่ตรงนี้เด่นสุดที่เหลือทางนี้คือตัวรองนะครับประมาณนี้4 5 6เงี้ย9 4 5 9 4 9 5 9 6ส่วนชุดวินอยู่ตรงนี้นะครับชุดวินนะ สายรูดสายวิ่งเน้นที่9นะครับ รอง0นะ ใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ ครับเด่นจะอยู่ทางนี้นะเด่นอยู่ทางนี้ เด่นอยู่ทางนี้ครับ หุ้นนิเคอิบ่ายก็มีตามนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้เฮงเฮงเฮงครับสวัสดีครับ